คนเก่าของคุณแฟนเก่าของคุณเขาฝากมาบอกว่าอะไรคลิปนี้เป็น Random นะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวขอเช็ค บรรยากาศในความสัมพันธ์ในครั้งที่ผ่านมากันก่อนแล้วกันนะ เป็นอะไรยังไงกันบ้างนะคะ ถ้าตรงก็ไปฟังกันต่อนะคะ ถ้าไม่ตรงคำทำนายนี้อาจจะยังไม่ได้สื่อถึงคุณนะ เพราะว่าเมี่ยงเปิดไพ่แค่กองเดียวเท่านั้นนะคะ มันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนเนาะ ขอดูบรรยากาศหน่อยนะคะ โห นิ่งเนาะ มีความนิ่งมากๆเลยนะคะ อ่ะโอเคไพ่ใบสุดท้ายเป็น The Star เนาะจริงๆเนี่ยตัวคุณเองก็ค่อนข้างที่จะคาดหวังแหละว่าในความสัมพันธ์มันจะไปได้ดี ในความสัมพันธ์มันจะแฮปปี้มันจะ มีความสุข มันจะแบบก้าวต่อไปมันแบบเหมือนคาดหวังวาดฝันไว้ค่อนข้างที่จะ ไกลอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่า พอจากไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ย มันมีในลักษณะที่มันเป็นความนิ่งเนาะ คือเขาอาจจะนิ่งแบบนิ่งมากๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ คือเราแทบจะไม่รู้ความคิดเขาเลยว่าตอนนี้เนี่ยเขารู้สึกยังไง เขาโกรธ เขางอนเราไหม หรือเขารู้สึกยังไง เขารักเราไหม แล้วในทางกลับกันเนี่ยเขาเองก็ไม่ได้รับรู้ความรู้สึกของเราเลยอะว่า ตอนนี้เนี่ย เรางอนเขาหรือเปล่า หรือว่าแบบนี้เราโอเคหรือไม่โอเค เราอยากให้ความสัมพันธ์มันเป็นแบบไหน มันก้าวต่อไปยังไง คือเขาแทบจะไม่รับรู้ความรู้สึกอะไรของเราเลยนะคะ เขาจะโฟกัสแค่เป้าหมายของเขา เขาก็จะโฟกัสในเรื่องการเงินการงานของเขาเท่านั้น โฟกัสที่ความสุขของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปัญหาในความสัมพันธ์นี้มันก็เลยเกิดขึ้น ปัญหาหลักๆเลยนะ คือการสื่อสาร ไม่ค่อยคุยกัน ไม่ค่อยสื่อสาร ปากไม่ตรงกับใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สุดท้ายมันก็ต้องมีการเลิกราเนาะ มันก็ต้องมีการแยกย้าย มันเหมือนมันก็ไปต่อไม่ได้อะแล้วมันทำให้คุณรู้สึกว่า มันจะพยายามไปทำไม <laughs> ในเมื่อสุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้เป็นไปตามที่แบบที่เราต้องการอะไรอย่างเงี้ย ขอดูลัคนาราศีหน่อยนะคะ อาจจะเป็นลัคนาราศีของตัวคุณ หรืออาจจะเป็นลัคนาราศีของตัวเขาก็ได้เช่นกัน นะคะ ชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม ธนูนะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์ ราศีสิงห์ คนที่เกิดวันพฤหัส ราศีธนู แล้วก็เป็น ราศีตุลนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เกิดวันอังคาร หรือเป็นราศีเมษ ราศีพิจิกได้เช่นกันนะคะ แล้วเขาคนนี้เนี่ย ถ้าเขาสามารถฝากมาบอกคุณได้ เขาอยากฝากมาบอกว่าอะไรคะ ก็ยังคงคิดถึงแหละเนาะ ก็ยังคงคิดถึง รู้สึกถึง <tsk> มันเหมือนมันเป็นความรู้สึกที่ขาด เป็นความรู้สึกที่ขาด ที่ผ่านมาเขามีคุณคอย support มาตลอดเลย ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม คุณยินดีที่จะ support เขาในทุกๆเรื่องเลยอะ แต่ว่าในทางกลับกัน ตอนนี้เขาไม่มีคุณแล้วอะ เขาขาดคนที่จะไป support เขา อาจจะหมายถึง support ในเรื่องของความรู้สึก เรื่องการเงิน หรือว่าเรื่องอะไรก็ตามอะ ที่มันเป็นความสุขของเขา มันเป็นความสบายใจของเขา คุณยินดีที่จะ เห็นดีเห็นงามด้วย คุณยินดีที่จะเออออห่อหมก อย่างเช่น คุณอาจจะ ไม่ชอบไปทะเล แต่เขาชอบไปอย่างเงี้ย หรือคุณอาจจะ ไม่ชอบไปภูเขา ไม่ชอบไปเดินน้ำตก อย่างเงี้ย ไม่ชอบเดินป่า แต่เขาชอบไป เขาชอบที่แบบสงบๆ ที่มันเป็นธรรมชาติ คุณไม่ชอบเลยอะ คุณรู้สึกว่ามันเหนื่อย ไม่อยากไป คือวันหยุดอยากนอน อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอคุณรู้ว่าเขาชอบ คุณก็โอเค ไปด้วยก็ได้ มีเขายังไงก็สุขใจกว่า มีเขายังไงก็รู้สึกอุ่นใจกว่า อะไรอย่างเงี้ย คือในตอนนี้เขาไม่ได้มีคุณเหมือนเดิมอะ มันทำให้เขารู้สึก แบบ เสียดายโอกาส มันทำให้เขารู้สึกเหมือนกับว่าขาดใครบางคนที่พร้อมที่จะ support เขาตลอดเลยอะ แต่ว่าตอนนี้มันไม่มีแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สิ่งที่เขาอยากจะฝากบอกคุณนะ คือ อยากให้คุณดูแลตัวเองให้ดี อยากให้คุณโฟกัสที่ความสุขของตัวเองจริงๆสักที อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ผ่านมาคุณน่าจะ เหมือนวนๆเวียนๆอยู่กับเขามานานมากๆ ไม่เคยนึกถึงความสุขของตัวเองเลย ณ ตอนนี้เนี่ย เขาก็เลยอยากจะบอกว่า ถึงเวลาแล้วอะที่คุณจะให้โอกาสตัวเองได้มีความสุข ถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้มีความสุขจริงๆ คุณชอบอะไรจริงๆ แล้วคุณก็จะสามารถไปในสิ่งที่ตัวเองชอบได้จริงๆ อะไรประมาณนี้ค่ะ คือพูดง่ายๆว่าเขาอยากให้คุณมีความสุขมากๆ เขาอยากให้คุณเนี่ยได้ทำอะไรตามใจที่คุณต้องการอะไรประมาณนั้น เขาเองก็ยังคงคิดถึงคุณเสมอ เขาเองก็ยังคงแบบเป็นห่วงคุณเสมอ มันก็มีบางครั้งที่ แอบเข้าไปส่องบ้าง แต่ก็สุดท้ายแล้วมันก็ทำอะไรไม่ได้ ทำได้มากสุดก็ ส่อง แล้วก็เป็นห่วงอยู่ห่างๆ อะไรประมาณนี้ค่ะ